คุณ
ไม่ได้ทำลายดาวโลก แต่ผมกำลังทำลายคนทั้งโลก ผมมันเห็นแก่ตัว ดาวผมก็เห็นแก่ตัว คนที่นี่มีชีวิต มีจิตใจ มีความรู้สึก ผมมันพวกไร้ความรู้สึก เอาแต่ผลประโยชน์ ผมต้องทำยังไงอ่ะ ผมจะแก้ไขทันไหมอ่ะ
คุณ ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ ช่างมันเถอะ
แต่ว่า วันพรุ่งนี้ ผมจะต้องฆ่าทุกคนแล้วนะ
เอานะคุณ ไว้ค่อยคิดนะ ผมว่าวันนี้เนี่ยเรา กลับไปกินข้าวที่บ้านก่อนดีไหม เดี๋ยวผมจะทำอาหารอร่อยๆให้กินเอง คิดซะว่า เป็นอาหารมื้อสุดท้าย ก่อนโลกกลายเป็นทางด่วนอวกาศยังไงล่ะ อะไรอะ
สัญญาไง สัญญานะ ว่าคุณจะทำของอร่อยอร่อย ให้ผมกิน
สัญญา
อยากจะมีแค่ฉันและเธอ อยู่ด้วยกัน just together เรื่องราวดีๆมันยังเป็นเธอเสมอ ให้ยิ้มได้ทุกวัน อยากจะขอแค่เธอเท่านี้ ไม่มากกว่านั้น เพราะการมีเรา มีเธอให้รัก ฉันก็ไม่ต้องการอะไร